ตอนที่สามสิบ จอมทัพ ชมจันทร์มาถึงร้านพบว่ามีลูกค้าไม่มาก เด็กในร้านยืนรอลูกค้าเลือกของอยู่ห่างๆ คงเพราะวันนี้ไม่มีทัวร์นักท่องเที่ยว ความวุ่นวายจึงน้อยกว่าทุกวัน ก้มหน้าทำงานได้สักพัก สังเกตเห็นหนุ่มใหญ่มีหนวดเครายืนด้อมด้อมมองมอง ว่าแล้วคุ้นเหมือนเคยเจอมาก่อน หรือจะเป็นคนแถวนี้ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ชมจันทร์ยิ้มหวานให้คนที่อาจจะเป็นลูกค้า วิมาดาอยู่ไหมครับ เธอชะงักก่อนจะนึกได้ว่าใครคือวิมาดาที่เขาถามหา คุณหมายถึงพี่แหววใช่ไหมคะ ครับ ชายหนุ่มตอบด้วยความสุภาพ วันนี้หยุดค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะมาไหมครับ น่าจะหยุดนะคะ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าพี่แหววจะมาทำงานอีกทีวันไหน เห็นว่าพาพ่อไปหาหมอ คุณลองโทรไปสิคะ คือผมมีแต่เบอร์เก่าที่เธอไม่ใช้แล้ว ไม่ทราบว่าผมขอจากคุณได้ไหม ชมจันทร์เริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครมาขอพบ และที่ผ่านมาพี่แหววของเธอก็ไม่เคยสุงสิงกับใคร ถ้างั้นฉันขอโทรถามพี่แหววก่อนว่าจะให้บอกเบอร์กับคุณได้ไหม ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ ชายหนุ่มอึ้ง แต่สีหน้ายังคงเรียบเฉย ถ้าบอกให้รู้ตัวก่อน เขาอาจจะไม่ได้เจอกับวิมาดาอีก กว่าจะตามหาพบไม่ใช่เรื่องง่าย หลายปีที่เสียเวลาวนรถหาอยู่แถวเชียงใหม่ ถ้าไม่ใช่เพราะลายเซ็นบนภาพวาดของฟาร์มบุปผาต้องจันทร์ที่บังเอิญเห็นในร้านอาหารแถวบ้าน ก็คงไม่รู้ว่าเธอหนีมาอยู่ไกลถึงที่นี่ ไว้พรุ่งนี้ผมมาใหม่ดีกว่า ขอบคุณครับ ชายหนุ่มหมุนตัวกลับและสวมหมวกปีกกันแดด เดินออกไปจากเรือนกระจก ชมจันทร์เกิดความลังเลใจว่าเธอควรบอกเรื่องนี้กับนราธิปหรือไม่ สามวันเต็มๆที่มีรถ เอส ยู วี คันใหญ่จอดอยู่หน้าทางเข้า เจ้าของขับมาตั้งแต่เช้าตรู่ พอตกเย็นก็กลับ แล้วมาใหม่ในเช้าของอีกวัน ในที่สุดคนที่เฝ้าตามหามาตลอดหลายปีก็ปรากฏตัวขึ้น วิมาดาในชุดเดรสกระโปรงผ้าฝ้ายสวมเสื้อไหมพรมกันลมเย็น อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์สีชมพูหวาน วิ่งสวนมาจากอีกทาง แล้วเลี้ยวหายเข้าไปยังฟาร์มบุปผาต้องจันทร์ ไม่เสียแรงที่เขายอมทิ้งงานมาปักหลักนั่งรอนอนรออยู่แถวนี้ และเขาจะไม่ยอมพลาดอีก เพราะครั้งก่อนต้องรีบกลับไปเคลียร์งานถึงได้คลาดกับวิมาดาไปหลายวัน ตั้งใจแล้วว่าจะรอจนถึงเวลาเลิกงานแล้วตามถึงบ้านให้รู้แล้วรู้รอด อยากไปเห็นความเป็นอยู่ ถ้าเธอมีคู่ชีวิตแล้วเขาจะกลับ ไม่ปรากฏตัวให้เธอต้องเป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเธอยังโสดเขาก็จะสู้ จะชดเชยความผิดในอดีตแล้วทำทุกวิถีทางจนกว่าเธอจะให้อภัย พ่อพี่แหววเป็นยังไงบ้างคะ ชมจันทร์ทักทายด้วยความสดใสตามปกติ ทั้งไร่แห่งนี้ก็มีแค่เธอที่สนิทกับวิมาดามากที่สุด ปกติดีทุกอย่างไม่มีโรคแทรกซ้อนอ้วนขึ้นนิดหน่อย สงสัยดีใจที่อาทิตย์จะกลับมาอยู่บ้าน ก็น่าดีใจอยู่ค่ะขนาดพี่แหววยังยิ้มบ่อยขึ้นตั้งเยอะ อารมณ์ดีแบบนี้ต้องขายงานได้อีกเพียบ สองสาวพากันหัวเราะชอบใจ ขายดีก็ได้เงินเยอะใครจะไม่ชอบ แล้ววันที่พี่ไม่มาเป็นยังไงบ้าง ขายดีหรือเปล่า ก็พอขายได้ค่ะ แต่สองวันก่อนไม่มีคณะทัวร์ เห็นคุณอนบว่าจะมีวันนี้จันเลยเอาภาพที่พี่แหวววาดย้ายไปวางไว้ตรงมุมนั้นเผื่อว่าจะขายได้ ภาพที่ว่าเป็นภาพไร่ข้าวโพดขนาดใหญ่ มีคู่รักเกี่ยวมือกันไว้ขณะที่ทั้งสองกำลังจะเดินแยกทาง ผู้หญิงก้มหน้ามีหยดน้ำตา ส่วนผู้ชายยืนหันหลังรั้งมือหญิงสาว ถูกเงาจากดวงอาทิตย์บดบังใบหน้า วิมาดาวาดมันไว้นานแล้วแต่เพราะเป็นภาพความเศร้าจึงไม่มีลูกค้าคนใดอยากซื้อ ผิดกับชมจันทร์ที่รู้สึกว่าภาพนี้สวยและสื่อถึงอารมณ์ได้อย่างล้ำลึกแท้จริง ขอบคุณนะจันแต่ถึงขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ภาพที่มองแล้วหดหู่ไม่มีใครอยากซื้อไปแขวนหรอก แล้วทำไมพี่แหววถึงวาดภาพนี้คะ ฟังเพลงแล้วอารมณ์มันพาไปน่ะ ยิ้มหวานหวานชวนสดใสช่างขัดกับบาดแผลในใจนัก แต่มันก็ผ่านมาเนิ่นนานจนเธอทำใจได้มากแล้ว อ๋อ วันก่อนมีคนมาถามหาพี่แหววด้วยค่ะ เรียกวิมาดาฉันก็นึกอยู่ตั้งนานลืมว่าเป็นชื่อจริงของพี่แหวว ใครเหรอ ได้ฝากชื่อไว้หรือเปล่าไม่ค่ะ ตอนแรกจะขอเบอร์แต่พอจันถามชื่อเขาเขาก็รีบกลับไปเลย แปลกๆนะคะ จะใช่เพื่อนพี่แหววจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายค่ะตัวสูงประมาณนี้ผิวคล้ำนิดหน่อยแต่ดูแล้วน่าจะคล้ำแดด เขาตัวใหญ่มีหนวดเคราเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากแบบพวกเพื่อชีวิต คำอธิบายรูปลักษณ์ทำวิมาดาใจสั่น เบนสายตาไปยังภาพวาดจากฝีมือตัวเอง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อตัววิตกกังวลว่าอาจเป็นคนที่อยู่ในภาพ เธอตั้งใจหลีกหนีทุกอย่าง ยอมเป็นคนถอยออกมา เขานั้น ป่านนี้คงมีครอบครัวสมบูรณ์มีลูกที่น่ารักไปแล้ว ส่วนเธอให้คิดอีกทีก็ไม่เห็นมีอะไรน่าเสียดาย อาจจะคิดมากไป ว่าแต่คนที่มาหาเป็นใครกัน คนสวย มาใหม่เหรอ พี่เพิ่งเคยเห็นมาเสิร์ฟที่นี่ แล้วรับงานอย่างว่าด้วยหรือเปล่า ลูกค้าคนนี้มานั่งเมาตาเยิ้มอยู่ที่ร้านหลายวันแล้ว มาเป็นคนแรกตั้งแต่ร้านเปิด กลับเป็นคนสุดท้ายตอนร้านปิด วิมาดาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถึงกับพูดไม่ออก เธอเพิ่งจากบ้านมาทำงานถึงลำปาง เพราะทนสู้ค่าครองชีพและการแข่งขันที่สูงมากของจังหวัดบ้านเกิดไม่ไหว อยู่เชียงใหม่ต้องเข้าเมืองถึงจะหางานง่ายได้เงินสูง แต่บ้านเธออยู่อำเภอห่างไกล อัตราเงินเดือนที่หาได้จึงไม่มากพอให้ส่งเสียน้องชายที่สอบติดชั้นมัธยมปลายโรงเรียนรัฐชื่อดังในตัวจังหวัด ทั้งค่าเทอม ค่าหอพัก ค่ากิน ล้วนต้องใช้เงินทั้งสิ้น หลายปีนี้พ่อก็ไม่ค่อยได้ทำงาน เพราะสุขภาพไม่ดีจนแบกอิฐหามปูนที่ไซต์งานก่อสร้างไม่ไหว เหลือแค่แม่กับเธอที่เป็นเสาหลัก แม่ทำงานเป็นแม่บ้านในโรงแรมเล็กๆใกล้บ้าน ส่วนตัวเธอพอเรียนจบชั้นมัธยมปลายก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อ มุ่งมั่นหาเงินส่งน้องชายที่หัวดีเรียนดีกว่าให้มีอนาคตไกล เพิ่งมาค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับงานอย่างว่า วิมาดาชงเหล้าใส่แก้วแล้วตอบลูกค้าคนนั้นด้วยท่าทีวางเฉย แม้ในใจจะสั่นจนอยากวิ่งหนี แต่ก็ต้องท่องไว้ เพื่องาน เพื่อเงิน เพื่อค่าเทอมของอาทิตย์ ต้องอดทน ก่อนหน้านี้เคยทำงานในร้านอาหารมาบ้าง แต่ไม่เคยอยู่ประจำร้านเหล้า เพราะความสวยไม่พอจะใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ อย่างมากก็เป็นได้แค่ลูกจ้างร้านข้าวต้มโต้รุ่ง มาจากไหนอ่ะ เชียงใหม่ค่ะ คนถามจึงกับอ้าปากกว้างแสดงความประหลาดใจ ไม่คิดว่าหญิงสาวจะมาไกล ที่ถามไปเพราะคิดเอาเองว่าน่าจะเคยอยู่ร้านเหล้าแถวนี้มาก่อน แล้วทำไมถึงไม่ขายอ่ะ ผัวห้ามเหรอ ถ้าผัวหวงแล้วทำไมถึงปล่อยให้มาทำงานกลางคืน วิมาดาถึงกับตาโตกับคำถามทะลุกลางปล้องของเขา เออคุณคะ คือหนูยังไม่มีแฟน และหนูก็ไม่ได้มาขายตัว ถ้าคุณสนใจเดี๋ยวหนูจะไปตามคนที่รับงานมาคุยด้วยนะคะ วิมาดาทำท่าจะเดินจาก แต่ข้อมือของเธอถูกคว้าหมับเข้าให้ ไม่เอา ฉันจะคุยกับเธอ หนูหนูป๋าป๋าเรียกแบบนี้ สู้ซ่าวูบวาบดีนะ วิมาดาตกใจสุดขีด ไม่คิดว่าจะมีใครมาถูกเนื้อต้องตัวใช้วาจาจาบจ้วงแถมยังมีท่าทีคุกคามอีกด้วย หันซ้ายมองขวาคงไม่มีใครช่วยเพราะหลายคนที่นี่ต่างก็รับงานอย่างว่าทั้งนั้น หนู เออฉันเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันคุณจะทำให้ลำบากใจเลยนะ ฉันยังไม่อยากตกงานแล้วก็ไม่ได้ขายตัวคุณปล่อยฉันเถอะ ไม่คิดว่าคำว่าหนูที่เธอมักใช้เรียกแทนตัวเองเวลาคุยกับคนเฒ่าคนแก่จะกลายเป็นภัยเข้าตัว ผู้ชายแววตาหยาดเยิ้มเพราะน้ำเมาตรงหน้ายังยึดข้อมือเล็กเอาไว้อย่างมั่นคง งั้นมานั่งคุยเป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวให้ค่าเสียเวลา แล้วคืนนี้ชงเหล้าให้ฉันกินคนเดียวห้ามไปชงให้โต๊ะอื่น คำสั่งเด็ดขาดมาพร้อมกับแรงยื้อ เขาพยายามดึงตัวเธอเข้าใกล้ ฉันทำไม่ได้หรอกมีลูกค้าตั้งเยอะ ถ้ามัวมานั่งคุยกับคุณฉันโดนผู้จัดการไล่ออกแน่ ชายหนุ่มยิ้มมุมปากกระดิกนิ้วเรียกบริกรชายอีกคนมากระซิบ อยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันบอกผู้จัดการให้เอง เป็นประโยคคำสั่งสั้นๆไม่มีคำอธิบาย บริกรชายคนนั้นพูดกับเธอแล้วเดินจากไปทันที จะนั่งลงได้ยัง เห็นหญิงสาวทำตัวไม่ถูกเขาจึงล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงหยิบธนบัตรออกมาสองสีตั้งใจให้เธอเลือก ถ้าเลือกสีแดงนี่กี่ใบนะ เขาใช้นิ้วขยี้ออกดู ว้ามีแค่สองใบ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าเลือกอันนี้ก็แค่ชงเหล้าอย่างเดียว แต่ถ้า เขาหยิบธนบัตรสีม่วงขึ้นมาแล้วขยี้อีกว้าวกองนี้มีตั้งหกใบ เงินเดือนเกือบครึ่งเดือนเชียวนะ ชายหนุ่มแกล้งทำเสียงสูงจูงใจ เขารู้ว่างานที่นี่เงินเดือนไม่ได้สูงให้เด็กในร้านอาศัยแบ่งค่าทิปกัน ทั้งทิปรวมและทิปส่วนตัว แต่ถ้าใครอยากเพิ่มรายได้ด้วยงานพิเศษก็ให้ไปตกลงกันเองนอกร้าน แค่นั่งคุยเป็นเพื่อนได้หมดนี่เลยนะ อุตส่าห์มาทำงานตั้งไกล ไม่อยากได้เงินส่งให้คนที่บ้านใช้เหรอ คำพูดล่อใจทำคนฟังชักลังเล เงินจำนวนนี้จ่ายค่าเทอมน้องชายเธอได้เลย แค่นั่งคุยจริงหรือเปล่าคะ หนู ฉันไม่ได้ขายตัว อืม แค่คุยกัน เห็นว่าเธอลังเลเขาจึงค่อยๆดึงเธอให้นั่งลงบนเก้าอี้นุ่มตัวติดกัน คุณจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ เธอชื่ออะไร เขาถามและดื่มไปด้วย แหววค่ะ แหวว ยังไม่มีผัวจริงเหรอ คนถามเอียงคอตาเยิ้ม หญิงสาวพยักหน้าช้าๆ อายุเท่าไหร่ เลยสิบแปดแล้วยัง เขาเองก็ไม่ชอบทำเรื่องเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ว้าว ยังเด็กอยู่เลย ฉันชื่อจอมทัพ แหววเรียกพี่จอมก็ได้ จะได้สนิทกันเร็วๆ ปีนี้เพิ่งจะสามสิบสี่ยังเป็นวัยรุ่นตอนปลาย โสดสนิท เอาเก่งเปหนัก ขยันทับสมชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตาดีอย่างคุณจะโสด วิมาดาเทเหล้าเพิ่ม เพราะลูกค้าวัยรุ่นตอนปลายคนนี้กระดกลงคออย่างกับสาดทิ้ง เมียเพิ่งหนีตามชู้ไปเมื่อไม่กี่วันเอง ตอนนี้เลยโสด น้องแหววคนสวยสนใจมาเป็นเมียใหม่พี่ไหม แล้วเขาก็ก้มลงอีกนิด ของพี่รับรองว่าอิ่มจนจุก คุณสมบัติสองสามข้อหลังที่เขาโฆษณาทำเอาวิมาดาใจสั่น แต่ก็แอบสงสัยอยู่บ้างว่าทำไมถึงถูกเมียทิ้ง หรือว่าชู้คนนั้นจะเหนือชั้นกว่าเขาทุกข้อ บอกไปแล้วนี่คะว่าไม่ได้ขาย จอมทัพยกแก้วจรดปากแล้วดื่มรวดเดียวจนหมด จากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องพูด ทำไมมาทำงานไกลถึงนี่ แถวบ้านไม่มีงานให้ทำเหรอ มีค่ะ แต่เงินเดือนน้อยไม่พอใช้ พอดีมีคนแนะนำว่าร้านนี้เพิ่งเปิดไม่นาน รับพนักงานเยอะ ฉันก็เลยลองมาสมัคร โชคดีที่เขารับ อ๋อ แล้วน้องแหววพักที่ไหนจ๊ะ อย่าบอกนะว่านอนนี่ วิมาดาพยักหน้า ไม่คิดว่าลูกค้าคนนี้จะรู้ เธอมาจากต่างถิ่น ผู้จัดการเลยอนุญาตให้พักที่นี่ชั่วคราว รอเงินเดือนออกแล้วค่อยไปหาเช่าหอพักราคาถูกอีกที อยู่ที่นี่ห้องหนึ่งนอนเบียดกันตั้งหลายคน แต่ถ้าน้องแหววไปนอนห้องพี่ เบียดกับพี่แค่สองคน พอให้อบอุ่น อย่าเลยค่ะ เกรงใจ ท่าทางเมาแอของลูกค้าคนนี้ แรกๆก็ว่าน่ากลัว แต่พอคุยๆไปแล้วกลายเป็นตลก จะขำก็ไม่กล้า คนอะไรมีมุกเลี่ยนๆเยอะแยะจริง